ช่วงว่างเราก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ปิ๊งอะไรอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ทำอะไรเราก็จะนอนนอนเป็นเดือนเลยไม่ทำอะไรแต่ถ้าสมมติแบบเริ่มชอบ Netflix ก็จะดูจนแบบเกือบหมด Netflix แล้วอะรู้สึกว่าแบบถ้าแค่สนุกก็ทำไป ปัจจุบันอันหนึ่งก็คือเล่นดนตรีเป็นหลักตอนแรกก็คิดว่าเล่นกับเพื่อนไปเรื่อยๆแล้วมันก็เลยเป็นอาชีพหลักไปเลยอะไรเงี้ยสองก็จัดรายการวิทยุเป็นดีเจที่ Cat Radio ก็จะจัดกับน้องยิปโซฮะเป็นช่วงดูดวงก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนใจเรื่องดูดวงไพ่ยิปซีอ่ะอย่างนี้ดาบเป็นเรื่องความคิดความเครียดสุขภาพภายนอกร่างกายจิตใจอะไรเงี้ยถ้วยก็จะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ย connection ถ้าไม้อาจจะเป็นเรื่องการงานที่ถามหน้าที่การงานการเรียนหน้าที่ความรับผิดชอบ สามก็คือตอนนี้สนใจหนังสือ พวกนิยายไซไฟอ่านแล้วมันก็กลับไปนอนฝันพอตื่นมาเท่าที่จำได้ก็จดไว้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็พิมพ์เป็นเล่มขายด้วยสี่ก็คงเป็นเรื่องฟังเพลงก็สนใจว่าเขาทำอะไรกันอยู่ฟังไปยันแบบประวัติศาสตร์เพลงประวัติศาสตร์ดนตรีห้าก็ดูหนังชอบดูหนังแต่จะดูหมดเลยนะฮะดูตั้งแต่แบบฮอลลีวูดยันหนังหนังคลาสสิกหนังที่เขาแบบต้องดูหกก็คือวาดรูปมันมีช่วงที่หยุดโควิดไปก็แบบคุยสีที่บ้านมาตั้งแต่สมัยเรียนนี่ก็มาวาดรูปตอนแรกก็วาดรูปขายบ้างทำบุญบ้างหรืออะไรเงี้ยน่าจะสองร้อยรูปแล้วก็เดี๋ยวจะเผื่อจะจัดนิทรรศการอันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดเหมือนไปดูหนังไอ้นี่มาแล้วชอบฮันนิบาลซึ่งมันอาจจะมาจากศิลปะเด็กที่มันพับแล้วเปิดออกมาก็จะเป็นคล้ายๆ butterfly อะไรเงี้ยมันคือภาพหมึกนั่นแหละซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ด็อกเตอร์แบบรอแชกเนี่ยเขาให้ความหมายอะไรแต่เขาเป็นการทดสอบว่าคุณเห็นอะไรอะไรเงี้ย ตั้งแต่ช่วงมหาลัยมาแล้วแบบสนใจหลายหลายสิ่งมากอะเรารู้สึกว่ากลางคืนมันเป็นเวลาของเราอะไรเงี้ยเราก็จะนอนตื่นบ่ายๆเย็นๆแล้วก็จะเริ่มไปถึงแบบตีสามตีสี่เลยก็จะทำอะไรที่อยากทำเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงมันยังไม่พอจริงๆอ่ะทุกอย่างเราจะไม่ค่อยคิดว่าเราจะจริงจังเออมันจะเริ่มจากแบบเฮ้ยมันน่าสนุกพอน่าลองพอน่าลองปุ๊บเราจะทำก่อนพอทำแล้วสนุกแล้วเราจะหยุดตัวเองไม่ได้เองอย่างเช่นแบบหนังสือเนี่ยเริ่มจากรุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่เมื่อกี้พี่ชอนเอามาให้อ่านเล่มหนึ่งพออ่านแล้วแบบนิยายไซไฟมันสนุกงี้เลยเหรอทุกทีดูแต่หนังไซไฟนะเราก็จะอ่านอ่านอ่านแล้วเราก็ไปหามาอ่านระหว่างนั้นเราจะไม่รู้สึกว่าฉันจะต้องอ่านให้ครบอาซิมอฟอาร์เธอร์ซีคลาร์กอะไรเงี้ยเอไฮไลน์สามคนที่เขียนดีที่สุดในโลกนี้เราจะไม่คิดกันนะเราคิดว่ามันสนุกขนาดนี้เลยเหรอเหมือนเล่นดนตรีเหมือนกันเล่นกับตาแล้วแบบ เฮ้ยอยู่ในวงดนตรีมันสนุกขนาดนี้เลยเหรอ เจ็ดมะเดื่อมะเดื่อถ้าฝรั่งก็เรียกลูก fig ก็ปลูกกล้วยปลูกเชอร์รี่ปลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ไปสนใจเรื่องมะเดื่อผมมีประมาณสองร้อยกว่าสายพันธุ์ใช้ดาดฟ้ากับไอ้ข้างล่างเนี่ยตัดกิ่งตอนกิ่งติดตาอะไรเงี้ยผสมพันธุ์แล้วก็แบบตอนพีคๆอ่ะ เช้ามาผมตัดกิ่งสดๆกิ่งเดียวอ่ะขายได้พันห้าเพราะต้นหนึ่งมันห้าหมื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไปซื้อต้นเล็กๆมาปลูก เล่นเกมคือเล่นตั้งแต่แบบเด็กๆเลยเล่นแต่มาริโอแฟมิคอมเล่นเกมตู้อะไรก็จะซื้อทุกอย่างเลยก็มาเล่นเล่นก็ต้องน็อกให้ได้รู้รู้สึกว่าตัวเองเล่นเกมเก่งข้อที่เก้าปั้นช่องปั้นเพจก็ดีอยู่ๆก็มีคนดูกลับมาตอนแรกก็มีหลักร้อยหลังๆก็เป็นหลักพันสอนเบสก็มีหลักแสนแล้วอะไรเงี้ยหลังเวทีเนี่ยคือคือวงอ่ะมันจะตรงข้ามกันเลยข้างบนเวทีจะดูแบบบ้าบอมากแต่ข้างล่างเนี่ยเขาจะเงียบบางทีผับนี้มีกับข้าวเราก็นั่งถ่ายกับข้าวเขาก็คุยชิมกันอะไรเงี้ยเราก็บินไปนู่นบินไปนี่นั่งแวะกินอาหารที่มันเป็นแบบร้านหลักๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยของของแต่ละจังหวัดมันเลยดูมีความเคลื่อนไหวในเพจมั้งเขาก็เลยกลับมามันก็น่าจะทำรายได้ทางหนึ่งอาจจะไม่เยอะอะไรเงี้ย
เกงร้อยเก้าเก้านะ เหลือแต่สีขาวเอลยี่แปดสามสิบ
ข้อที่สิบดีไซน์หมวกเสื้อของสมุดแล้วก็เราก็
เป็นเอ็กซ์ แอล เหลือแต่ชุย สามร้อยห้าสิบ
live ขายแรกๆก็ก็เขินนะไม่เคย
ยี่สิบ
live ขายของคนอื่นก็อาจจะต้องพูดเก่งกว่านี้แต่ตลกตรงที่เวลาเขาทำงานกะดึกกันนะพวกแฟนคลับอะเขาบอกว่าเขาไม่ได้นั่งดูหรอกเขาก็เปิดเป็นเสียงนั่งฟังบอกฟังที่สองบ่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้แบบชอบหรือเกลียดมันอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบก็สนุกก็ถึงทำถ้ามันไม่สนุกก็ไม่รู้จะทำทำไมอันนี้พูดถึงตัวเองกับคนอื่นด้วยเช่นแบบถ้ามันเป็นงานเราก็ก็ต้องทำหน้าที่รับผิดชอบอะเช่นเล่นดนตรีอย่างเงี้ยแต่วันนี้แบบไม่สนุกเลยแต่ว่าเพื่อนนัดซ้อม ก็ต้องซ้อมป่ะอะไรเงี้ยก็ต้องไปป่ะหรือแบบวันนี้ปัญหาชีวิตเยอะมากเลยแต่คืนนี้ต้องเล่นผับเราก็จะไปยืนแบบเบื่อจังเลยเหรอก็ไม่ได้อะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบขึ้นเวทีเราก็แบบคนดูก็ซื้อตั๋วมาแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องวินัยมากกว่าเป็นเรื่องการทำมากกว่าแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเช่นแบบฉันเบื่อวาดรูปแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ไปกลับไปวาดรูปอีกเลยก็ได้ มันเลยไปหมดแล้วมั้งทำเทปก็ได้ทำแล้วอะไรเงี้ยแกรมมี่ก็ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคอนเสิร์ตใหญ่ก็มีไปสองครั้งแล้วอะไรเงี้ยอยากทำเพลงบอบอก็ได้ทำแล้วอะไรอยากทำเพลงเพราะก็ได้ทำคือมันมันเป็นไปตามธรรมชาติอะถ้าถ้าถ้าพรุ่งนี้อยากอยากมีคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างอยากทำหรือแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งก็นั่งรถตู้ไปจะไปเล่นงานกาชาดแล้วโปสเตอร์งานกาชาดก็จะเป็นแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเจ็ดวันเจ็ดคืนอะไรเงี้ยเราก็ดูโปสเตอร์แบบเอ้ยมันเท่จังเลยอะไรเงี้ยทำไมเราไม่มีคอนเสิร์ตใหญ่แบบเจ็ดวันเจ็ดคืนวะอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนโปสเตอร์เหมือนกันเลยแล้วมีพาดอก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 อย่างเงี้ยเล่นจันทร์ถึงอาทิตย์เลยเนี่ยก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็แบบ inbox ไปหาป๋าเต็ดแป๊บหนึ่งป๋าก็ตอบเอาครับลุยเลยเนี่ยแต่ป๋าก็พูดมาว่าจัดก็เจ๊งนะครับผมก็กลัวผมแบบเฮ้ยไปบอกใครได้เปล่าป๋าเพราะว่ามันต้องเป็นไอเดียลับเลยนะนี่ผมคิดได้เลยนะอะไรเงี้ยป๋าบอกอ๋อบอกไปเลยครับอย่างเงี้ยเพราะไม่มีใครแย่งจัดอยู่แล้วไม่มีใครตัดหน้าแกอยู่แล้วไม่มีใครจัดคอนเสิร์ตเจ็ดวันเจ็ดคืนอยู่แล้วบ้าบอมากแล้วก็เจ๊งบอกเจ๊งแน่นอนแต่ป๋าบอกแต่เอาครับผมเอาผมจัดให้อะไรเงี้ย
เครื่องดื่มชูกำลังแม่งต้องเข้าแล้วอะเจ็ดวันเจ็ดคืน
วันที่เจ็ดคงอาจจะนั่งหลับแบบวันที่หกคงนั่งหลับเล่นอยู่เล่นไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย